บ้านม่วงมีตำนานที่สืบสานมานานดนก่อนชื่อจำปาน้ำพ้นมีผู้คนอยู่อาศัยร้อยปีที่ผ่านมาล้วนปูตาเผ่าผู้ไทยพลัดถิ่นจากแดนไกล
ตลาดสดบ้านม่วง อุ้ย
แกตากให้เรียบร้อย
โอ้ประคองคือดีดดีท่านี่
แกล้างให้พ่อบ่มีแดดตากแห้งที่
อันนี้ก็ปลาดุก
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าบ่เห็นหน้าตั้งโดน
บ่เห็นหน้าโดนละมื้อนี้มาอัปเดตแน่จักหน่อยฮอดไสแล้วเนาะ
จ้ะ ซิวแก้วบ่แดง ปลาลำเปล่าพวกแน่
โอ้อันนี้ป่า
ไม่ไม่
ป่าเอ่อธรรมธรรมศาสตร์นั่นปะ
ปลาสอย แม่นค่ะมาได้เขียนลำเปล่า
ป่าธรรมศาสตร์เคลื่อนลำเปล่าเลย
แกะให้พ่อม
อุ้ย ปลาซิวอันนี้ปลาซิวใสปลาซิวแก้วเนาะ
ลักเบิ่งอยู่อันนี้แกะ
ปลาเจ้าคือขยันแท้คือแกะ
แกะ
ใส่แกะขี้ให้
แกะอย่างดี
โอ้ยครับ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 ปลาคอปลาคอนาครับปลาคอนานะครับ เอา มาซื้อใดทางเข้านะครับสวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้พามาเลาะตลาดอำเภอบ้านม่วงก่อนนะครับช่วงนี้กะผมกะมาหากับข้าวแรงกินนะครับเบิ่งดูนะครับว่าช่วงนี้นะครับตลาดสด อำเภอบ้านม่วงกับบ้านผมเองนี่แหละนะครับ มีอย่างขายแน่นะฮะ เอามาเบิ่งดูมะโม่ครับมะโม่ลูกละ สามบาทโอ้ยสามสิบโอ้ยเจ๊งพอดีละสามบาท <laughs> นางเฝ้าเบิดมือเนาะ
ขายก็บ่ค่อยดีจ้อย
ขายก็บ่ค่อยดีโอ้ยเดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็ดีตกแรงมาเบิดคักๆเอามันมันเด้อซะ
อันนี้อันนี้สี่สิบ
อีหยังเนาะ
สิบ
คือหอมแท้ <laughs> กินหยังเนาะคือหอมแท้เนาะอู้เอาละครับไก่อันนี้เป็นไก่บ้านเนาะสองร้อยเจ็ดโอ้เป็ดบ่ครับนี่ โอ้เป็ดเทศ เป็ดเทศเนาะโอ้มีเลือดน้ำบ่นี่ครับอันนี้ก็เลือดบ่ครับนี่ อ๋อไปอำเลือดเป็ดเนาะ ปลาแดกเพิ่นก็ใส่เป็นกระปุกไว้อยู่นะครับอันนี้ร้านขายอีหยังเนาะยาย
ขายปลาไหลปลาดุก
อู้ปลาไหลบ่ใส่ใส่เบิ่งดู เอียนแม่นเอียนบ่นี่ครับปลาไหลก็เอียนมันเดียวกันเนาะ
แม่น แม่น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 
เบิ่งเพิ่นจัดหน้าร้านครับผู้หน้าครับปลาคอครับ
อืม
ปลาคอสามตัวหันหน้ามันฮีแล้วก็มีเอียนขาย
อืม
ถุงละร้อยเนาะยายเนาะ
แล้วก็ นี่ก็
ถ้าเป็นเป็นนี้อยู่อยู่เท่าไหร่ถุงนึง
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบเนาะเป็นๆเลยเนาะอันนี้เอาไปเอ็ดต้มเป็ดแม่นบอที่ตัวนี้มันบอที่เขาเอาไปเอ็ดต้มเป็ดเนาะ
จ้ะ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
อันนี้เป็นปลาดุกปลาดุกหน้าเนาะตัวนี้น้อยจังซี่เนี่ย ปลาดุกหน้าครับ กะ นี่นี่ครับเป็นเป็นตัวยาวๆเลยครับเอียนนะครับปลาไหล ปลาไหลไฟฟ้า เอามันหมานเด้อเดี๋ยวจะ เลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนครับว่าตลาดน้อยๆบ้านเฮานี้ มีอย่างขายได้เนาะช่วงนี้เนาะ
หลายอย่างหลายแนวอยู่
<laughs> นะฮะ สวัสดีครับ ขายอย่างน้อนี่ มกเพลือเด้
หมกปลาซิว
มกปลาซิวอ้าวมกปลาซิวนะครับอันนี้ก็เป็น
ผัก
ส้มผักเนาะ ขายฮอดข้าวต้มมัด
แมน
ข้าวต้มมัดแล้วก็มีข้าวจี้นี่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 สดๆเลยข้าวจี้
สดเลย
ขายเท่าไหร่ข้าวจี้
พันละสิบบาท
อันละสิบบาทเนาะ หอมอ๋อเดี๋ยวกลับมาทางนี้ อุ้ยอุ้ย มะยังนี่ครับนี่คล้ายๆมะนมเนี่ยเนาะ
สวรส
โอ้สวรสกระกระโทกโลก
โทกโลก
กระโทกโลกบ้านเฮาเอิ้นกระโทกโลก หวานบ่ขายเท่าไหร่เนี่ย
ส้มสิบบาท
โอ้ส้มสิบบาทบ่ส้มปี๊ดเลยมันบ่
สุกฮะเลยกับส้มอันนี้นะ
แม่นบ่พันมันเป็นพันบ้านเฮาเนาะ
เอาหวานจักน้อย
เป็นพันบ้านบ้านเฮาเนาะ
เข้าเด้อ
โอ้เอาเอาเลยครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพาเลาะตลาดสดเนี่ยมาแรงกันครับตลาดน้อยๆนะครับ อยู่ในจังหวัดสกลนคร กะ ทางพุทธได้ยินเสียงเพลงตึมๆอยู่ครับต่อไปจะมีบุญเดือนสามครับบุญเดือนสามบุญข้าวจี่เดือนสามนะครับ ไปทางไหนก่อนล่ะทางพี่ก่อนก็ได้มา สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
เจ้าเอสหยังเล่นมะเพลอเนี่ย
ติดปีกแมงกีเต่า
โอ้อันนี้แมงขี้เต้าเนาะอันนี้เป็น
น้อง จ้า น้องจ้าน้องดินจี
เป็น้
แนวออม
เป็นเอ่อแนวอ้อมเนาะ
แมงเหนียวแมงกีเต่าป่าน้อย
แนวแนวแนวอ้อมครับนี่แนวอ้อมเอาไปอ้อมเนาะยายเนาะ
จ้าเอาไปออมไปแกง
เอาไปอ้อม เอาไปแกง ส่วนมากมันจะเอาไปอ้อมครับเป็นอาหารพื้นบ้านเฮ้านี่แหละครับอาหารอีสานบ้านเฮ้า มีกบเอ้ยบ่แม่นมีเขียดน้อยนะครับมีมีป่าป่าอย่างแน่นี่ปลา ปลาซิวปลาสร้อยแล้วก็
ปลาซิวปลามัดปลา
แล้วก็อีหยัง เออแมงตับเต่านี่ครับแมงตับเต่า
แมงตับเต่า
แมงตับเต่ากระเด็ดปีมันแล้วนะครับ กะสารพัดแมงเลยนะครับร้านนี้ครับสารพัดแมงมีกระปูนิดน้อยกระปูน้อย กระปูน้อยครับ
แมงดาก็มีอยู่ด้วยแมงดาสองตัวมันมา
เพิ่นขายอยู่ถังละ ห้าสิบบาทถังละห้าสิบบาทนะครับเอาไปแกงไปอ้อมนะครับ
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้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  โอ้กบต้นเขียดมาเนี่ย
เขียดหน้า
เขียดเขียดนาใช่ไหม
จ้าเขียดหน้า
อันนี้ อันนี้กระปูวะเนี่ย
ปูน้อย
โอ้กระปูน้อยมันเป็นๆเลยเอาไปเอ็ดอย่างครับกระปูน้อยมันน้อยโพดบ่
เอาไปอ้อมไปหมก
อ๋อไปอ้อมเนาะมันมันกัดเข้ากระดูกมันเลยเนาะ
อ่ากินได้หมดเลยยำกับ
อันนี้อะไรครับคุณยาย
มันแซงจ้า
อ๋อมันแซงครับ มันแซงเขา
มันแซงมัน
มันกินได้เลยบ่ครับเนี่ยเอาไปต้มกันเนาะ
ต้มเป็นหนึ่งจ้า
เอาเอาเอารถรถ กะช่วงนี้กำลังคึกคืนกันเลยครับ อันนี้เป็น นี่ครับอะโวคาโดอีสานครับเห็นเอ่ยเพิ่นว่าอะโวคาโดอีสาน กัดเบิ่งด้วย <laughs> ยังแข็งก็เด็กอยู่ครับนี่ อันนี้เอิ้นว่าอย่างเกาะ
มะตูมค่ะ
มะตูมมะตูมน้ำมะตูมครับน้ำมะตูม หอมหวาน
กินเนื้อม่องเข่าบัดนี้
แม่นบ่
ค่ะ
เนื้อมองเข้าได้บ่
แม่นอันเอามันออกแล้วก็เอาเข่ายัดลงไปในโบกมันแม่น
บ่ ดิบดิบนี่บ่
ค่ะ
ขายยังไงเนี่ย
อันหกหน่วยเศร้าจ้ะ
หกหน่วยเศร้าเอาหกหน่วยให้อายก็ได้
โอ้เห็นบ่ได้ขายแล้ว
ฮึ กะสิซื้อแนวนี้สิแหละ <laughs> มันหากินยาก
ค่ะ
เออ
จากหน้าเจ้าของอยู่หน้าเจ้าของเลย
เอาไป ไปมองเขาแล้วก็เอาไปต้ม เห็นบ่ ระวังอย่างนะเห็นบ่
แม่นค่ะ
อ๋ออ๋อ
บ่เป็นหยังดอก ยางมันออกรสขมนิดนึงบ่
เออกินยางมันเป็นเป็นยาละมั้งผมว่า พูดแล้ว ข้ามมาเบิ่งอีร้านนี้ครับสวัสดีครับ คุณพี่เรียกคุณพี่ดีกว่าคุณพี่ขายกระปูน้อยใช่ไหม
ค่ะ
กระปูน้อยครับนี่ครับคือร้านยะคือร้านร้านหนันยายเมื่อกี้อะละ ตรงนี้กับโควิดมากระหลายเนาะเฮากันเนาะ
ใหญ่ก็มีเด้อกระปูใหญ่เด้อ
แมงเนียวจ้า
อันนี้ก็เอียงนี่
แมงเนียวจ้า
อ๋อเนียวตัวเนียวตัวนี้
จ้า
นะครับตัวเนียวครับนี่ตัวเนียวตัวเนียวบ้านเราก็มีตัวเนียวนะครับ ตัวเนียว
เลือกได้เลยค่ะ
ก็เอาไปอ้อมครับสารพัดเลยเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
น้องลินจีจ้า
โอ้เอามาจากนอนิจี้บ่ โอ
อ้อม้น้องดิจี้
อ้อมน้องลิน
อ้อมอ๋อเขาเรียกว่าอ้อมนองนิจี้ก็คือเป็นมันสารพัดเนาะใส่ทางแมงตับ
แมน เลือกเอาเลยค่ะเลือกเอาเลยมักเหนียวก็
จ้า
เต่ากบเขียดนะครับ
เอาเหนียว
เหนียวเลยงามๆ
เท่าไหร่ครับนี่ห้าสิบบาทบ่
ห้าสิบจ้า
อันนั้นมักมักม่วงยังอ่ะ
มะม่วง
ปลาจ้า
ปลาเท่าไหร่อันนั้น
ป้า
ถุงเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบบาท
คงละเศร้าจ้า
โอ้ย
เอาก็พอซื้อ
ผู้หนึ่งว่าเศร้าผู้หนึ่งยี่สิบเนาะขายบ่ทอกันแม่นบ่
โอ้ย โอ้ยเอาเอาถุงหนึ่งเอาเอา
เฮ้ยแมงบ่เจาะจ้ะ มามาใส่อันนี้
เอาเอา เอาสองถุง ข่อยมากมากมะม่วงปลาเนี่ย <laughs> เอาบ่ได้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 ซื้อแมงเจ้าเด้อ
จ้า
มุ้ยผู้ใดเอ็นให้กินนะ
ลูกเมียเรียดาก
<laughs> ก็เลยใส่ นี่ครับมะม่วงป่าครับมะม่วงป่า
อันนี้เฮ็ดซุปเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ลูกเมียเรือดากไปใส่
โอ้
ค่ะขอบคุณนะคะ
บ่ แล้วว่า
โอ้ตัวนี้ก็เป็นตาแกงแซ่บบ่
เอาละแม่ก็เอา
เอาไหมครับ
เหนียวหลายเด้อ
บึ้งเขตเนี่ย นี่
เฮ้บสวัสดี อันเคิร์นว่าเครียดยังไงเนี่ย
เขียดจิก
ฮะ
เขียดจิก
เครียดจิกบ่นี่นะ
จ้า
มันเครียดจิกบ่มันมัน
จ้า
มันเขียวๆเนาะ
สีเขียวเขา
อ๋อเครียดจิกกินได้กันบ่ครับ
กินได้มั่นแซ่บ
มันแซ่บเลยเนาะเขียดจิกครับเขียดจิก คือว่าเป็นเอ่อ อาหารอีสานนะครับอาหารอีสานรวม
ห้าสิบบาทจ้า บ่น้อยแล้ว
<laughs> เอาเลยครับซื้อหลายๆโลดเอาไปเฮาไปเบิ่งร้านต่อไปนะครับไปไปต่อครับ ขวามือเป็นปลาทูได้เพลอ เอาไปยังน่ะ
อันลูก
ปลาแห้งเอาเอาไป
ลูกสาวอยากกิน
เอาไปแกงโอ้โอ้สิ้นจะกิน
บออีนางตื้น
<laughs> โอ้ยเตือนไอ้เตือนโอ้ส่งไปตั้งประเทศเพิ่นบ่โอ้เอาเอา ของบ้านเฮาไปไกลฮอดต่างประเทศพุ่นครับ อันนี้ปลาทูจากประเทศญี่ปุ่นครับ หนังเค็ม ช่วงนี้ก็มะขามก็เริ่มจะมานะครับอันนี้เห็ดครับผม เห็ดบ้านเราอันนี้เห็ดตัวนี้ ก็เมดปีเลยว่านะครับมัด
ไปมาแล้ว อะไรนะคะหอยเชอรี่ด้วยค่ะ
สวัสดีครับหอยเซอรีบออันนี้นะ
จ้า
ห้าสิบบาทเดี๋ยวคืนมาก่อนเสียไปเอ็ดจะกินเนาะหานี่กินแรงก่อน ลอตเตอรี่ใช่บ่
เขาบ้านเป็นร่างเป็นร่างเดี๋ยวเขาแยกมังกรอย่าเขายัดใส่
แกงขี้ใช่ไหม
จ้า
แกงขี้
แกงขี้เหล็กไข่หนัง
ยี่สิบบาทใส่หนังเค็มโอ้มันต้องใส่หนังเค็มเนาะ
จ้า
ถ้าบ่ใส่หนังเค็มใส่หมูใส่หยังมันก็บ่แซ่บ
จ้า
ถ้าใส่หนังเค็มนี้
กะผู้มากหมูกะแซ่บหมู่
แซ บแซ่บมักหมูกับใส่หมูเนาะ
จ้าแต่ว่าแม่ผัดเมนูแม่ผัดมากใส่หนังเข้ม
แต่มัก มักมักหนังเค็มกับใส่หนังเค็ม
จ้า
ถุงละเศร้าเนาะ
จ้า
หนึ่งถุง เอ้า
ขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ว่างไว้แถวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลบมาเอา <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้ามานะครับ
จ้า
จ่ายเงินหน่อยเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้า
โอ้มะม่วงป่าช่วงนี้กำลังหลายเลยเนาะ กำลังออกเลย อ๋อ หมูโลละสองร้อย มันโลเท่าไหร่ถ้าหมูบ้านเฮาเดี๋ยวผมจะถามเบิ้งครับ
ลาฟ้ามกา
โอ้มือนี้สองร้อยบ่ทั้ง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 สะโพกทั้งอย่างสองร้อยเบิร์ดโอ้ โอเคก็ถือว่าราคาลงมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ราคาถูกลงแล้วนะครับหมู อืม มียินเสียงแอบแอบ
พี่จานี่จ้า
ร้านนี้ร้านนี้บ่ครับ
จ้า
เสียงยังครับเนี่ย โอ้จักรจันตัวเนี่ย คือโบดัง <laughs> โอ้โอ้พี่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 ยายเบิ้ล
ต้น
โลเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
โลละแปดร้อยจ้า
<coughs> กิโลละแปดร้อย จักรจันครับกิโลละแปดร้อยครับแต่ก็มันหายะเนาะมันหายะ แล้วก็สดน้ำครับอยู่นี่ก็ถือว่าสดสดของแอบแอบนะครับ อู้ไปเหรอ
ช่างมันเถอะปล่อยมันไปมาก
โอ้ โลละแปดร้อยนะครับ จะช่วงนี้นะครับเป็นน่าจะใกล้ช่วงจักรจันทร์แล้วนะฮะ หากินเบิ้งครับ ไป เดินทางต่อ สวัสดีครับขายดีอยู่เนาะ มาบ้านใดก็บุเคยคาดเลยเจ้าเนี่ย นี่ บุเคยคาดเลยครับน้องงัวคนนี้ครับน้องงัวตานี่เราหามาตลอดเป็นน้องน้องน้องในน้องนอกน้องนอกครับน้องนอกน้องนอก สี่ร้อยครับน้องน้องนอกครับถือว่าโอ้โห แซ่บครับน้องนอกจะแซ่บกว่าน้องในเนาะ มีหอยนะครับหอยเชอรี่ นะครับปลาเบิ้งป่าครับวันนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลาโดเนาะ ปลาโดตายแล้วนะครับ แมงจีนูนบ่นั่นน่ะ โอ้จีซ่อนแมงจีซ่อนครับ โบเห็นโดนแล้วล่ะแมงจีซ่อนแต่ ส่วนมากเขาโค้ขายอยู่ แมงจีซ่อนเอาไหมไอ้ แซ่บได้เอาไปแกมครับแกมมีแมงตับเต่าพร้อม เป็นๆเลยป่ะครับนี่ โอ้มันดินอยู่ครับนี่นี่คือกุ้งเต้นนะฮะกุ้งเต้น โอ้ยังเป็นๆอยู่ สามขีดร้อยขีดละสามสิบห้า เอาไปเขย่ากินซะบ่ ครับมีกุ้งเต้นแมงจีซ่อนนะครับแม่นปลาบู่ป่ะเนี่ย ปลาบู่อ๋อ เออโลเท่าไหร่ โลละเจ็ดสิบบ่ ผมเคยไปกินอยู่ จังหวัด จังหวัดนานโลละสองร้อยห้าสิบ ปลาบู่เลย แต่มันตัวใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ เนาะ ปลาซิวแก้วนะครับ
ขีดละสี่สิบสามขีดร้อย
อันนี้ก็ เป็นป่าแม่น้ำทั้งหมดเลยนะฮะ นี่นะครับตลาดน้อยๆนะครับบ้านผมนะครับ
เราจะมาทำไรมันล้มใส่นะ โอ้
อ๋อ
โอ้ย ไว้กับจิวโรด
อ๋ออันนี้เป็น ตาแห้งเป็นเป็นเอาไปตาแห้งมักมักเจ้ามักแล้วเนาะ ร้อยเก้าสิบบาทครับไม่แพงครับไม่แพงครับแล้วเนื้อตอนนี้มันโลเท่าไหร่บ้านเฮา
สองร้อย
สองร้อยสองร้อยเนาะ
สองร้อยค่ะ
โอเค
กำลังทยอย
ราคา ราคาก็ลงมาแล้วค่อยๆลงมา
จากร้อยเศร้าอะค่ะ
บ้า
โอ้ยสองร้อยเศร้าบ่พิษ
จากสองร้อยเศร้าก็ลงมาเหลือสองร้อยบาทบอกว่าอันนี้เป็นเนื้อสันนะครับเนื้อสันเนื้อสันสามสันกับสามสันกับสองร้อยคือกัน
แม่ค่ะสามสันสี่โค้ง
อ๋อ
มันเป็นเนื้อดีเบิร์ดกับสองร้อย
อืม โอเคครับ
แล้วขึ้นอยู่กับสภาพของค่ะ
รวยๆ ครับผมครับผม ไข่มดแดงก็ยังมีอยู่เนาะตรงนี้เนาะ
จ้ากำลังมีค่ะ
ไข่มดแดงค่ะ โอ้ออกกล่องละจอยมึง
ไข่มดแดง ไข่มดแดงปลา อันนี้ปลา
ปลาบ้านเฮาจ้าปลาไหลมอง
ปลาขาว ปลาปลาไหลปลาไหลมองบ้านเฮาแม่นบ่
จ้า
เอาไปยังกินเนาะเดี๋ยวนะขึ้นมันก่อนเด้อ
หมกแล้วเนาะ
หมกกันบ่
เฮ้ยตัวกูบอกอุดหนุนให้จัก
อาดแมงครับสัมปปีแมงคือเมื่อกี้นี่แหละนะฮะก็เอาไปอ้อมกันนั่นแหละนะครับ เอาละครับนี่แหละครับตลาดสดนะครับผมก็จะย้างเบิ้งสักพักพาเบิ้งอ่าเอาแบบคร่าวๆแล้วกันหรือว่าเอาแบบทัวร์เลยนะ เบิ้งทัวร์ดีกว่าเนาะไปะอันนี้พริกเด้อ
ชิมฟรีนะคะ
ฮะซิมฟรี่วะโอ้ยคือว่าอย่างสั่นเนาะนี่เนาะคุณยายซิมให้ข่อยเบิ้งนะ
ใจดีค่ะ ชิมฟรี
โลละหกสิบบาทชิมฟรี
ค่ะ
จิ้มฟรี
โอ้ย
ขายเป็นกิโลอยู่สิบบาทแต่จิ้มฟรี
เอาลวดมูเป็นยังไงครับ
จ้า
กบอย่างครับนี่คือน้อยฮะนี่
เขียดน้อย
อ๋อเครียดบ่นี่ครับนี่
จ้า
อ๋อเครียดน้อยบ่เอาเบสยังกินมก
มกแล้ว
มกเอาขี้
ออม
เอาขี้มันออกบ่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมเคี้ยวไปเลยใช่ไหม
เจียนเลย
กุ้งเต้นขีดละยี่สิบห้าบาทนะครับ
จ้า
นี่คือโบเต้น
มันก็
โอเต้นอยู่
มันเต้นบ่รอดแล้ว
เต้นบลอดแล้ว
<laughs>
ไปครับไปต่อ เนื้อหมูช่วงนี้ก็ ราคาลงมาแล้วนะครับ ซ้ายมือเป็น ปลาปลาเอิบครับอันนี้คือปลาเอิบ
จ้าเอายัง จ้าปลาเอือบจ้าแต่ปลาข้อใหญ่ก็มีค่ะ
สวัสดีครับปลาเอิบ ใส่ปลาโอปลาเอิบอันนี้ปลา
อันนี้ปลาปลาย้อนนะ
ปลาย้อนโลเท่าไหร่ตอนนี้
อันนี้โลละสองร้อย
โลสองร้อยบ่
อันนี้ปลาเสื่อมอันนี้
อันนี้ปลาคอนบ่
จ้า
ปลาช่อนนะครับ เอือบแล้ว กะกรรมวิธีการเอือบนะครับก็คือเพื่อถนอมอาหารแล้วก็เฮ็ดให้รสชาติมันแซ่บนำแล้วก็สามารถที่จะ กินได้ดนๆเนาะเอ้ยเนาะ
จ้า
ได้ดนๆเนาะมามาตลาดบ้านม่วงนะครับมาซื้อปลาเอือบเด้อมีอยู่สองร้านนั่นแหละครับตั้งพุ้นนำเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งครับเดี๋ยวไปเบิ้ง สวัสดีครับ
นี่ปลาตาก
อันนี้ปลาถาดเนาะ
ปลาตากปลาขาวตาก
ปลาตากปลาตากก็คือว่าปลา
ตากแห้ง
ตากแดดเดียว
ตากแดดเดียวปลาปลาช่อนแดดเดียว
อ๋ออ๋อนึกว่าหยุด นึกว่าเอามาจากตรากตาก
ปลาช่อนแดดเดียว
<laughs> ปลาตาก ปลาซ้อนแดดเดียวครับก็มี
ปลาขาวนี่ปลาย่างปลาขาว
อันนี้ ปลา ปลาขาวเนาะปลาขาวปลาคอนะครับ ก็เป็นการถนอมอาหารครับก็สามารถที่จะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นกินโดนๆได้ครับปลานี้นะฮะ ปลาแห้งนะครับ กินปลากินปลานี่มันดี ไปย้อน
ปลายอนปลาเสื่อม
ปลาย้อนปลาเสื่อมปลาข้อหั่นเรียบร้อยเลย
ตอง
แมงอะไรคะ
แมงแคง
โอ้ไม่แข้งบ่นี่นะอันคิวคิวฮะ
จ้า แมงแคง
ขายเท่าเลยเนี่ย
ซ่อนจานละห้าสิบจ้ะ
เอาเอาจานนึงเอา
จ้า
เอาไม่แข้งครับเอาไปเอาไปตำเจียว
เจ้วไปตำก้น
สุดสุดเลย ตำเจียวตำป่นนะครับ อ่าได้แล้วได้แล้ว
บาท ยังบกครัวได้จะไปคั่วเอาด้วยจ้ะ
เอาไปคั่วเอาครับแต่แต่มันเดสมองเทงเลยนั่นปะ
จ้า จ้า ลวกน้ำฮ้อนแล้ว
อ่ะ
ราดข้าวครัว
เอาไปให้แม่ถ้าแม่มัก
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวของ
ปลาเอือบจ้าแต่ปลาข้อใหญ่ก็มีค่ะ
สวัสดีครับปลาเอือบ หอยหยังเนี่ย หอยแมลงภู่สดๆเลยมาเนี่ยครับ สดๆเลยครับหอย แมลงภู เอาไปเอ็ดเพลอกินเนาะ เอาไปนึ่งก็ได้ใช่ไหมหนึ่งร้อยบาทเนาะ โอ้สามกิโลเลยบ่เนี่ยป๊าด หอยแมงภูหนึ่งร้อยบาท เอาครับถึงจะห่างไกลจากทะเลครับบ้านผมนี่ก็มีทั้งปูม้านะครับ มีทั้งปูม้ามีทั้งปลาหมึก แม่นปลาหมึกอยู่บ่เนี่ย <laughs> มีทั้งปลาหมึกครับโลละร้อยหกสิบบาทนะครับอันนี้กุ้งลายเสือหมูแมนหมูแมนกุ้งกุ้งมันก็ กุ้งแม่น้ำกุ้งกุล่ากุ้งขาว อันนี้น่าจะเป็นกุ้งกุ้งกุ้งขาว ถึงจะห่างไกลจากทะเลนะครับแต่เราก็ยังมีอาหารทะเลให้กินอยู่นะครับ โอ้เห็นภูเขาเลยครับนี่ กุ้งแม่น้ำ อุ้ยโทษครับ โทษครับ <laughs> ปลาข้อใหญ่นะฮะปลาข้อใหญ่แล้วก็มีปลาเอิบนำ
ได้ละละ
อันนี้
เห็ดสวยไหมคะ
ใช่เห็ดนางฟ้าไหมครับ
ใช่ครับ
สี่สิบบาทเนาะ
จ้า
เห็ดนางฟ้าก็ว่าคนขายเป็นนางฟ้าครับก็เลย
จ้าเหมือนกันจ้า
ซื้อ
โอ้ยเฮาก็สิเป็นพักอัน
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ซื้อใหม่กันเด้อ
เอานาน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 
ไปเพิ่นหลายๆในเพิ่นว่าถูกเป็นนักปราชญ์
เออเป็นนางฟ้าได้
แม่เว้ย
<laughs> นะครับ
ถือว่ามันนั่งสลัดกับนั่ง
นั่งสลัดอันนั่งอัน
คนมีค่านะ
<laughs> นี่ไงนี่ร้านโอ้ยโอ้ย
บาทครับ
อันนี้ร้านนางสลัดครับนางสลัดนางสลัดกับนางหัวหอมตอนนี้ไปอยู่ใบมะกรูดอยู่
ค่ะ แต่ว่าเป็นคนมีค่านะคะ
อ๋อ ใกล้แล้วใกล้จะได้ไปแล้ว <laughs> ครับผมครับผม จากผมจะไปทางไหนล่ะบัดนี้ <laughs> ไปครับไปไป นี่ครับถ้าเกิดอยากเอ็ดขี้เล็กนะครับเอ็ดขี้เล็กมันจะมีกรขายให้ยังสีสำหรับคนที่มักเอ็ดเนาะ เป็นบอกเป็นก็ขี้เล็กดู
ค่ะ
โอ้ใช่ถูกต้อง
อันนี้ไข่มดค่ะ
ไข่มดใช่ไหมครับ
กล่องละห้าสิบค่ะ
โอ้ทำไมตัวมันเล็กจังเลยไข่มันใหญ่กว่าตัวมันอีก ขอบคุณครับไปะเดี๋ยวไป เลาะจากหน่อยนะฮะ จะ ได้อย่างกี่ล่ะ สุดจืดปึดนะครับ สุดจืดปืดนะครับก็เป็นตลาด อ่าก็เป็นตลาดน้อยๆนะครับที่อยู่เอ่อในอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับของกินของอยู่ก็เป็นแบบบ้านๆเฮานี่แหละนะครับช่วงนี้ก็มีพวกแมงนะครับมีพวกเอ่อ เอ่อมะม่วงป่านะครับก็เป็นอาหารตามฤดูซะมากกว่านะครับ โอ้เสียงพิณเสียงแคนกำลังม้วนเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเอา แกงขี้เหล็กมาแกงขี้เหล็กนะครับลำลำรวยๆลืมแล้วจะซื้ออย่างนี้ <laughs> แกงขี้เหล็กแล้วก็ไปเอา ไปเอา มะม่วงนะครับขาดอะไรเลยมะม่วงเนี่ย โอ้เสียงพิณเสียงแคนครับตึงหนึ่งตึงหนึ่ง ฉัน ครับผม มาเอาละเด้อ เออมาตูม
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม มาตูมครับ แนวอยู่แนวกิน เอาละครับ เมื่อครับวันนี้ได้ของแล้วนะฮะ ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมมาเลาะตลาดวันนี้พาเพื่อนมาเบิ่งตลาดบ้านผมนะครับตลาดน้อยๆนะครับ ปลาส้มก็น่าจักหน่อยค่ะเอา
ผสมนะจ้า
เอา ทะเลอเด้
เจ็ดสิบค่ะ
โอ้อันนี้
ร้อยสี่สิบ
อันนี้เท่าไหร่
โอ้อันนี้แปดสิบค่ะ
อันนี้แปดสิบป่ะ อันนี้ก็ได้
จากเขื่อนลำปาว
สุขสำบายมัน
<laughs>
เสมอมันคือเก่าพี่น้องเอ๋ย
ปลาส้ม
เทิงพ่อแก่แม่เฒ่าหนุ่มน้อยวัยคะนอง
กินมะขามส้มไหม
ฮีตปู่ย่าตายายของผู้ไทย
มะขามส้ม
อร่อยนะ
แต่เก่าก่อน เพิ่นได้เฮ็ดแปลงไว้เฮือเฮานั้นได้สืบสาน ฮีตของเก่าเคยสร้างอย่าเฮือหางหมองสี ซอยเดี๋ยวมาปูนแปลง เฮอหุ่งเฮิงเหลิงเลิม บ้านมงเฮาเดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายอย่างพี่น้องเอ๋ย เป็นเมืองวัฒนธรรมประเสริฐล้ำแก้วมณี มาซอยเดี่ยวเด้อพี่น้องฮีตสิบสองคองสิบสี่ ประเพณีแต่เก้าผุน ข้องคอยเจ้ามาสานต่อสันแล้วพี่น้องเอ๋ย
บ้านม่วงมีตำนานที่ สืบสานมานานดนก่อนชื่อจำปาน้ำพนมีผู้คนอยู่อาศัยร้อยปีที่ผ่านมาล้วนปูตาเผ่าผู้ไทยพลัดถิ่นจากแดนไกลคำชะอีนี้สืบสาน บ้านม่วงแดนสวรรค์งามเชิดชันพันนารายของดีมีมากมายเชิญหญิงชายมาเที่ยวชมแก่งเต่าน้ำสงครามน้องบ่องามพารื่นรมน้ำท่าปลา